ครับสวัสดีคุณผู้ชม The Reporter นะครับขณะนี้ครับเป็นภาพที่เกิดขึ้นที่ภูเขาหญ้านะครับคุณผู้ชมใน เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับในเขตอำเภอเมืองจังหวัดระนองนะครับ วันนี้เครือข่ายภาคประชาชนจังหวัดระนองนะครับมาชูป้ายนะครับแสดงสัญลักษณ์นะครับที่พื้นที่อีกหนึ่งแลนด์มาร์คของจังหวัดระนองนะครับด้วยข้อความว่า No Land Bridge นะครับ เพื่อคัดค้านนะครับโครงการ Mega Project นะครับ Land Bridge นะครับคุณผู้ชมที่ มีแผนจะก่อสร้างในพื้นที่จังหวัดชุมพรและจังหวัดระนองนะครับ นี่ก็ใช้เป็น ประชาชนนะครับคุณผู้ชมที่จะช่วยกัน ขึงป้ายนะครับในพื้นที่ นะครับที่เป็น แลนด์มาร์คแหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่งที่มีชื่อเสียงของจังหวัดระนองนั่นเองนะครับคือภูเขาหญ้าครับคุณผู้ชม เพื่อแสดงออกนะครับ เกี่ยวกับการคัดค้านการสร้างโครงการแลนด์บริดจ์นะครับหรือว่าโครงการพัฒนาเครือข่ายคมนาคม ขนส่งนะครับระหว่าง ทะเลฝั่งอ่าวไทยและอันดามันนะครับซึ่งจะพาดผ่าน จากพื้นที่จังหวัดชุมพรมาถึงจังหวัดระนองนะครับตั้งแต่ชายฝั่งอำเภอหลังสวนอำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพรนะฮะแล้วก็เข้ามาที่ พื้นที่ของ จังหวัดระนองนะท่าเรือที่มีแผนจะสร้างที่บริเวณอ่าวอ่างนะครับ เขต อำเภอ ติดต่ออำเภอกะเปอร์จังหวัดระนองนะครับ ครับเดี๋ยวจะมีตัวแทนภาคประชาชนนะครับคุณผู้ชม จะมาพูดถึง เหตุผลในการที่ออกมาแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะครับเกี่ยวกับการ ชูป้ายนี้นะครับที่ภูเขาหญ้าในวันนี้ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะก็เล่าถึงการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ในวันนี้หน่อยค่ะที่มาเอ่อ นำป้ายมาที่จุดแลนด์มาร์คในระนองค่ะ
ค่ะนี่นะคะในฐานะที่นี้เป็นคนระนองนะคะ เป็นประชาชนคนจังหวัดระนองค่ะ วันนี้เราเอาสัญลักษณ์ No Land Bridge มาที่ภูเขาหญ้าที่นี่คือสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดระนองนะคะภูเขาหญ้าไม่มีที่อื่นค่ะมีแต่จังหวัดระนอง ซึ่งสถานที่ท่องเที่ยวไม่ได้มีแค่ภูเขาหญ้านะคะระนอง เรายังมีบ่อน้ำแร่ เรายังมีทะเล เรายังมีน้ำตก ยังมีทรัพยากรอีกมากมายค่ะในจังหวัดระนองที่สามารถที่จะเปิดพื้นที่เพื่อการท่องเที่ยว เชิงนิเวศให้กับคนทั่วโลกได้มาเที่ยวกันที่จังหวัดระนอง ซึ่งเม็ดเงินที่จะเข้ามาถ้าเกิดว่าเราเปิดพื้นที่เป็นการท่องเที่ยวเชิงนิเวศเนี่ยเงินที่จะเข้ามาในจังหวัดระนองไม่ใช่แค่ล้านล้านบาทคิดว่ามากกว่านั้นอีก แล้วเงินทุกบาทจะเข้ากระเป๋าพี่น้องประชาชนจังหวัดระนองจังหวัดชุมพรแน่นอนค่ะ
ครับ วันนี้ที่มีรายงานไปว่าคนระนองเนี่ยเห็นด้วยกับโครงการแลนด์บริดจ์อันนี้คือสิ่งที่ประชาชนในวันนี้อยากจะมาสื่อสารข้อความอีกมุมหนึ่งด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือในส่วนของพวกเราที่เจอปัญหากันอยู่นะคะ เราก็พูดกันมาตลอด เราไม่ใช่ว่าเราไม่พูดอะไรนะคะ ที่ผ่านมาเราก็สื่อสารเรื่องนี้มาตลอดว่าเราไม่เห็นด้วยกับโครงการที่จะเข้ามาขนาดนี้ เข้ามาใหญ่ขนาดนี้ในพื้นที่นะคะ เราคิดว่าการพัฒนาเศรษฐกิจหรือว่าการพัฒนาประเทศเนี่ยมันสามารถควบคู่ไปกับการพัฒนาพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้ ไม่ใช่ว่าเอาพัฒนาสิ่งพัฒนาที่จะเอาเข้ามาในประเทศแล้วมาทำร้ายพื้นที่ทำกินพื้นที่ของพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรามาเพื่อที่จะมาแสดงให้ทุกคนเห็นว่าเราในฐานะพี่น้องประชาชนคนจังหวัดระนองด้วยเช่นกันที่ไม่เห็นด้วยกับโครงการนี้เราควรที่จะเก็บสิ่งดีๆของจังหวัดระนองเอาไว้ แล้วเอาสิ่งพวกนี้ค่ะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดระนองในการบอกกับต่างชาติว่านี่คือสิ่งดีที่สุดในจังหวัดค่ะ
ในวาระที่นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีจะลงพื้นที่มาประชุมครม.นะจะเริ่มจากการลงพื้นที่วันพรุ่งนี้เลยแล้วก็ประชุมครม.ในวันอังคารนะครับอยากจะสื่อสารข้อความไปถึงนายกโดยตรงอย่างไรบ้างไหมครับ
จริงๆแล้วพวกเราอยากเจอนายกนะคะ เราในฐานะที่เราเป็นประชาชนคนหนึ่งเราก็อยากเห็นนายกตัวเป็นๆเหมือนกันค่ะว่าแกอยู่หน้าตาเป็นยังไงจริงๆแล้วนะคะ เราอยากจะไปบอกเรื่องราวของจังหวัดระนองว่าระนองเนี่ยจริงๆแล้วยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับโครงการขนาดใหญ่ขนาดนี้ แล้วอยากให้ท่านเนี่ยเปลี่ยนทัศนคติใหม่ในการพัฒนาประเทศในการพัฒนาจังหวัดระนองแล้วก็แล้วก็ชุมพรนะคะ ไปเป็นการท่องเที่ยวเชิงนิเวศในการแปรรูปสินค้า มาสนับสนุนชาวบ้านในการทำกิจกรรมในพื้นที่ในจังหวัดดีกว่าที่จะไปสนับสนุนให้นายทุนต่างประเทศมาครอบครองพื้นที่ เก้าสิบเก้า ปีที่เราคุยกันอยู่ของ เอส อี ซี กฎหมาย เอส อี ซี พูดค่ะจริงๆแล้วเราไม่เห็นด้วยและไม่ควรมีกฎหมาย เอส อี ซี ในประเทศไทยด้วย มันเป็นกฎหมายที่เอาเปรียบคนไทยมากที่สุดค่ะ
หลายคนก็กังวลนะฮะกลุ่มต่อต้านที่จะไปแสดงออกในวันอังคารที่จะถึงเนี่ยครับอยากจะบอกอะไรกับนายกว่าจริงๆแล้วเราต้องการการเจรจาหรือว่าเรา ไม่ได้แบบจะรุนแรงอย่างที่เขาคาดการณ์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ คือกลุ่มพวกเรานะคะที่ผ่านมาที่เราได้มีการรวมกลุ่มกัน เราไม่เคยไปประท้วงอะไรที่ไหนนะคะ แล้วที่ผ่านมาเราก็ไปยื่นหนังสือที่ ผู้ว่าชุมพรเพื่อขอพบนายกวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ท่านก็ได้ตอบมาแล้วว่าจะมีห้องรับรองให้กับพวกเราแต่ยังไม่ไม่ชัดเจนว่าเราจะได้พบจริงหรือเปล่านะคะ จริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะไปพบนายกวันที่นายกสัญจรมาที่ระนองเนี่ยมันเป็นสิทธิของคนไทยคนหนึ่งที่สามารถที่จะทำได้ถูกไหมคะ มันเป็นระบบประชาธิปไตย มันต้องเปิดโอกาสให้ทุกคนได้พูดได้คุย ไม่ว่าฝ่ายที่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยคุณต้องเปิดโอกาสให้ทั้งหมด ไม่ใช่ว่าพอเราเป็นฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับโครงการแล้วจะมีสันติบาลจะมี องค์กรของทหารที่มาตามติดตามตัวของพวกเรา ซึ่งทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยในชีวิตอะค่ะ จริงๆแล้วพวกเราคือพวกที่ ปกป้องทรัพยากรไว้ให้กับลูกหลาน พวกเราคือพวกที่ทำดี พวกที่มีจิตสาธารณะด้วยซ้ำไป มันเป็นสิ่งที่รัฐต้องมาสนับสนุนเราค่ะ ไม่ใช่มากีดกันเราค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ ทางออกที่อยากเห็นเป็นรูปธรรมหลังจากนี้ครับหลังจากการมีครม.สัญจรที่ระนองอยากจะฝากความคาดหวังอะไรไว้กับรัฐบาลครับ
ฟังความคาดหวังหลังจากนี้ก็คือต้องการที่จะให้มีการพูดคุยกันจริงๆอะค่ะ เช่นตัวอย่างเช่นการมาธิการวิสามัญลงเมื่อเมื่อต้นเดือนที่แล้วนะคะ ก็ทำให้เราเห็นว่าจริงๆแล้วอะรัฐไม่ได้มีความจริงใจในการแก้ปัญหาจริงๆ เพราะว่าใน รายใบรายงานทั้งหมดของกรรมาธิการบอกว่าระนองเห็นด้วยกับโครงการแลนบิดทั้งหมด จริงๆแล้วเราก็เป็นคนไทยคนหนึ่งเป็นคนระนองคนหนึ่งเราไม่เห็นด้วยเราก็พูดกันมาตลอดทุกเวทีเราก็พูดที่พะโต๊ะเราก็พูดที่ระนองเราก็พูด แต่กลับกลายเป็นว่าไม่เอาคำพูดของเราไปใส่ไว้ในรายงานของกรรมาธิการวิสามัญเรารู้สึกว่ามันไม่มีความจริงใจในการแก้ปัญหาในการพูดคุยกัน เพราะฉะนั้นหลังจากที่มีครม.มาที่ระนองเนี่ยค่ะคิดว่าควรที่จะมีเวทีเพื่อที่จะให้เราได้พูดเรื่องราวพวกนี้แล้วก็มีความจริงใจในการรับฟังแล้วก็เสนอปัญหาของพวกเราจริงๆอะค่ะ
อยากจะฝากทิ้งท้ายถึงพี่น้องคนไทยนะครับกับประเด็นเรื่องแลนด์บริดจ์ประเด็นเรื่องคนระนองด้วยครับเพราะเป็นประเด็นที่ทุกคนสนใจอยู่
คืออยากจะฝากพี่น้องคนไทยทุกคนนะคะว่า โครงการเลนบิดเนี่ยค่ะมันไม่ใช่มีผลกระทบเฉพาะพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่นะคะไม่ใช่แค่อ่าวอ่างไม่ใช่แค่พะโต๊ะหรือว่าที่แหลมริ้วเพราะมันจะเป็น ลูกโซ่มันจะเป็นความเดือดร้อนลูกโซ่ทั้งประเทศเลยเพราะว่าเราก็หาอยู่หากินอยู่กับแถวอ่าวอ่างปลาอะไรทั้งหมดเนี่ยที่เรากินกันอยู่เนี่ยเราส่วนหนึ่งเนี่ยก็เอาไปจากตรงนี้ที่ได้กินกันถูกไหมคะหลายคนก็เข้ามาเที่ยวในจังหวัดระนองมันเป็นพื้นที่การท่องเที่ยวที่ทุกคนก็รู้ว่าในระนองเนี่ยที่พื้นที่การท่องเที่ยวนี่เยอะมากทุกคนก็เข้ามาเที่ยวในระนองหลังจากนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเกิดโครงการเลนบิดขนาดใหญ่เนี่ยค่ะมันก็จะไม่มีพื้นที่ท่องเที่ยวให้กับพี่น้องแล้วมันจะหมดไปแล้วต่างประเทศที่เข้ามาเที่ยวเข้ามาดำน้ำดูปะการังที่เกาะพะยามก็จะไม่มีแล้วเพราะเราจะมีการดูดทะเลกันนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนช่วยกันปกป้องทรัพยากรของประเทศของเราเอาไว้นะคะและขอร้องว่ากฎหมาย เอส อี ซี ไม่ควรที่จะเอาเข้าสภาพิจารณาไม่ควรที่จะมีกฎหมายนี้ในประเทศไทยค่ะ
ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเมื่อกี้มีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ที่จะพูดพร้อมกันอะไร ไหม
No Land Bridge No Land Bridge No Land Bridge No Land Bridge
เอาใหม่เอาใหม่เอาอีกรอบ ทีนี้ขออีกขออีกทีนึงขอขออีกทีนึง
No Land Bridge No Land Bridge No Land Bridge.
ครับคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นบรรยากาศที่ภูเขาหญ้านะครับที่จังหวัดระนองหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของคนระนองแล้วก็นักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวที่จังหวัดระนองนะครับเป็นการแสดงออกสัญลักษณ์ของภาคประชาชนที่เป็นเครือข่ายของพี่น้องจังหวัดระนองเพื่อยืนยันว่ายังมีคนระนองอีกจำนวนหนึ่งนะครับที่มีความเห็นคัดค้านต่อโครงการแลนด์บริดจ์นะครับแล้วก็หวังว่าการประชุมครม.ที่กำลังจะเกิดขึ้นที่จังหวัดระนองในวันอังคารที่จะถึงนี้รวมถึงวันพรุ่งนี้ที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะเดินทางลงพื้นที่จังหวัดระนองพร้อมคณะรัฐมนตรี จะมีพื้นที่ให้กับคนที่เห็นต่างกับโครงการได้นำเสนอเหตุผลและความคิดเห็นนะครับต่อผู้มีอำนาจที่จะผลักดันโครงการขนาดใหญ่ในพื้นที่บ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองนั่นเองนะครับหวังว่าจะเป็น ความเคลื่อนไหวที่พวกเราจับตามองสำหรับโครงการแลนด์บริดจ์นะครับในพื้นที่ชุมพรระนองช่วงนี้ขอบคุณที่ติดตาม The Reporter แล้วทิ้งท้ายกับบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินสวยๆที่ภูเขาหญ้าจังหวัดระนองแล้วก็จริงๆแล้ว ให้ผู้ชมดูอีกนิดนึงแล้วกันครับว่าด้านหลังนะครับเราจะเห็นว่ามีพี่น้องประชาชนนะครับมาท่องเที่ยวนะครับแล้วก็มาพักผ่อนหย่อนใจนะครับบางคนก็หอบเสื่อเก้าอี้นะครับมานั่งฟังเพลงทานอาหารเย็นกันที่นี่เพราะว่าเป็นหนึ่งสถานที่ที่มีความสวยงามแล้วก็มีความสมบูรณ์ทำธรรมชาตินะฮะตรงนี้คือภูเขาหญ้าของจังหวัดระนองและถ้าผู้ชมเห็นบนภูเขาที่อยู่ด้านหน้าในกล้องของเรานะครับจะเห็นเป็นรอยนั่นคือน้ำตกเหงานะคุณผู้ชมซึ่งเป็นน้ำตกที่มีชื่อเสียงอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดระนองเพราะว่าจังหวัดนี้ยังมีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์มีน้ำตกมีทะเลมีทั้ง น้ำแร่ธรรมชาติด้วยนะครับที่มีคุณภาพแล้วก็มีคุณสมบัติในการที่จะช่วยให้เป็นการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพอย่างที่ ระนองได้มีการโปรโมทนะฮะบอกว่าเป็นอะไรนะ มหานคร น้ำแร่ใช่ไหม
ใช่น้ำแร่มหามหานครค่ะ
เออ ระนองมหานครแร่นะครับคุณผู้ชม ช่วงนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ภูเขาหญ้าครับยังไงมีความคืบหน้ากลับมาติดตามกันต่อนะครับวันพรุ่งนี้ครับคุณผู้ชมยังมีกำหนดการที่คณะรัฐมนตรีหลายท่านนะครับจะมีการลงพื้นที่นะครับแล้วก็จะเดินทางทยอยเดินทางมาถึงที่จังหวัดระนองนะครับไม่ว่าจะเป็นที่น่าสนใจนะก็จะมีทั้งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ ที่จะมีการลงพื้นที่ด้วยนะครับมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับที่จะไปดูเรื่องโครงสร้างในการที่จะสร้างทางคมนาคมในโครงการแลนด์บริดจ์นะครับทั้งในพื้นที่ของ อ่าวอ่างนะครับคุณผู้ชมแล้วก็พื้นที่ต่างๆอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับว่าจะกินพื้นที่ตรงไหนบ้างเพราะว่า หลายคนก็ยังถกเถียงเรื่องความชัดเจนของแนวเขตที่ต้องเวนคืนถ้าหากมีการก่อสร้างโครงการแลนด์บริดจ์นะครับหรือว่าวันพรุ่งนี้เองท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็จะมีการ สักการะศาลหลักเมืองระนองในช่วงประมาณสัก สิบโมงครึ่งนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็จากนั้นก็จะเดินทางไปที่ท่าเรือเกาะสองนะครับคุณผู้ชมเพื่อไปดู traffic นะครับการสัญจรเพราะว่าเป็นท่าเรือหลักสำคัญเหมือนกันที่ใช้สัญจรระหว่างคนไทยแล้วก็คนเมียนมารวมถึงนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาระนองไปท่องเที่ยวที่เกาะสองเดินทางกลับมาขนของสินค้าต่างๆนะครับ แล้วก็ จะมีไป
น้ำสน
แหลมสนอุทยานแหลมสนซึ่งเป็น พื้นที่เป้าหมายที่จะมีการก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกระนองนะครับเพื่อรองรับโครงการแลนด์บริดจ์ซึ่งตอนนี้สภาพที่แหลมสนนั้นเป็นพื้นที่อุทยานนะครับที่มีความสมบูรณ์ของป่าชายเลนนะครับเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำขนาดใหญ่นะครับแล้วก็มีสัตว์น้ำต่างๆมากมายซึ่งวันนี้เราก็ไปติดตามมาแล้วเมื่อช่วงเช้านะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ช่วงเย็น
แล้วก็ช่วงเย็นนะครับท่านนายกรัฐมนตรีจะไปที่บ่อน้ำพุร้อนรักษาวารินนะครับซึ่งเป็น บ่อน้ำพุที่บ่อน้ำพุร้อนที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองระนองแล้วก็หลายคนเชื่อว่าถ้าเคยมาระนองก็ต้องเคยไปที่บ่อรักษาวารินนะครับพรุ่งนี้นายกก็จะไปด้วยช่วงเย็นก่อนที่จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับในวันอังคารนะครับที่ ยี่สิบสาม นี้นะครับที่หอประชุม ในศาลาศูนย์ราชการของจังหวัดระนองนั่นเองนะครับซึ่ง จากรายงานข่าวครับก็ทราบว่าจะมีทั้งกลุ่มที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับโครงการแลนด์บริดจ์นะครับไปแสดงออกในวันที่จะมีการประชุมคอรอมอด้วยก็ต้องติดตามกัน Reporter ก็จะเกาะติดทุกแง่มุมแล้วก็พยายามนำเสนอข้อมูลให้ได้มากที่สุดเพื่อเป็นประโยชน์กับพวกเราทุกคนนะครับคุณผู้ชมช่วงนี้ขอบคุณที่ติดตาม The Reporter ครับผมทศลิ้มสดใสลากันไปกับภาพพระอาทิตย์ตกดินที่ภูเขาหญ้าจังหวัดระนองครับสวัสดีครับ